สวัสดีครับ MU NINE นะครับ ตอนนี้มีอะไรอยู่ที่ร้านกาแฟกกอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
ป้าจำลอง ต้องการทนายความในการช่วยเหลือทางคดีเรื่องหมิ่นประมาท ผมเองก็เลยรับ รับค่าครูคล้ายๆกับพี่มานากับพี่พงษ์คล้ายๆกันนะพี่เนาะ นะเงินเก้าบาทครับ
เงินเก้าบาท
เก้าบาทนะครับพร้อมกล้วยหนึ่งหวีเพราะเขาบอกว่าเป็นลิง
กล้วยหนึ่งหวี
ก็เลยเอากล้วยมานะครับผมผมน้อมรับไว้นะครับเป็นค่าครูเป็นค่าวิชาชีพ
นี่นะคะ ค่าครูนะคะ
แล้วก็แล้วก็มีน้ำอีกแก้วหนึ่งนะครับเพราะนั้นผมไม่ได้ทำงานให้ป้าจำลองฟรีนะครับ ป้าจำลองไม่ได้ติดค้างผมนะครับป้าจำลองได้จ้างผมเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ติดค้างผม
ค่ะ
ไม่ต้องไปตามใช้หนี้ผมในชาติหน้า
ค่ะ
เอาจบกันที่ชาตินี้
มานมมา
นะครับโอเค
ครับ
เอาเอาเอาตรงนี้หน่อย
ไหนได้ยัง
ครับ
เก้าบาทจริงๆนะครับไม่ขาดไม่เกิน
เก้าบาทนะคะกล้วยหนึ่งหวีนะคะ
อ๋อน้ำเหรอ
นะ
อ๋อนี่แรงน้ำอยู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอน้ำแล้วเราถ่ายรูปไว้ดีกว่า คดีของป้าจำลองซึ่งเป็นคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาที่มี ที่มีคนที่มาแล้วป้ามาแล้ว โอเคขอบคุณครับนี่นะครับ นี่คือสิ่งที่ป้าจำลองให้ผมเป็นค่าจ้างนะครับ ซึ่งถือว่าถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ผมก็จะช่วยทำงานให้แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องได้อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งผมกลายเป็นแบบพี่โทนี่คือสักหมื่นล้าน
ก็ไม่แน่ค่ะ
ทุกอย่างฟรีครับทุกอย่างฟรี <laughs> นะครับแต่ว่า วันนี้ในเมื่อเป็นการวิชาชีพก็รับตามวิชาชีพ คุณป้าจำลองได้จ่ายผมเรียบร้อยเก้าบาท
อ่ามอบให้ทนายความค่ะ
อาหาร อาหารการกินของผม
อ่านี่
แล้วก็อันนี้น้ำชาหนึ่งแก้วโอเคครบถ้วน ครบถ้วนครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณค่ะ
แล้วมีอะไรติดต่อได้เลยนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างขอขอบคุณท่านทนายรูปหล่อด้วยนะคะ
ครับผม
โอ้น้ำหนักก็ลดเนาะ
<laughs> น่านะ
ใครๆก็ดีใจด้วยเออ
ครับผมครับผมนะ
เขาก็อยากกอดทนา
โอเคนะครับ
ย
เท่ากับคุณป้าจำลองเรียบร้อยครับผมจะดูแลจนเสร็จสิ้นคดี นะมาเนาะย่านบ่ ย่านบ่
บ่ยานดอก
บ่ย่านนะ นะ
หาไม่ได้อีกแล้วนะคะ
เรื่องเรื่องจิ๊บจิ๊บ มียากกว่านี้ไหม วันหลังเอาคดีใหญ่กว่านี้ได้ไหม นะ อย่างเช่นเอ่อไปวางเพลิงบ้านไอ้ชิดอย่างนี้ได้ไหม
หาเรื่องเลยทนาย
เนี่ย
มีที่กกอกที่เดียวเนาะมีแบบนี้นะ
เออ ไม่ได้ครับที่อื่นมันไม่ได้จริงๆ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าที่อื่นไม่ได้นะบางบางที่บางทีผมก็ทำให้เขาเหมือนอย่างนี้นะ แต่บางทีมันบ่อยๆไม่ได้เพียงแต่ว่า เอ่ออย่างที่บอกอะไรที่พอช่วยได้ก็ช่วยเลย นะครับ สกลนครผมก็อย่างนี้นะครับบางทีผมได้ค่าจ้างเป็นข้าวสารก็มี
ค่ะ
กล้วยก็มี ไปถามได้เลยครับได้เป็นไอ้ กล้วยเครือหนึ่งก็ยังมีเพราะว่ายายแกไม่มีตังค์
ค่ะ
บางทีแกก็สีข้าวให้กระสอบหนึ่ง ผมก็รับ
ค่ะ
อ่านะครับแต่ถ้าเป็นคดีที่หนักหน่วงก็มาว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับยินดีช่วยครับเพราะว่า ผมมองว่าสิ่งผมดูแล้วผมดูข้อกล่าวหาเขาแล้ว ตำรวจได้แจ้งให้ทราบหมดแล้วว่าเขากล่าวหาอย่างไร ผมในความคิดเห็นผมผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเข้า นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาพยานกับเอาพาพยานบุคคลกับ เอกสารที่เป็นหลักฐานไปส่งตำรวจแต่ขอเป็นสัปดาห์หน้า เพื่อให้ตำรวจได้ชั่งน้ำหนักว่าเออจะสั่งหรือไม่สั่งหรือยังไง แต่ยังไงก็ก็ฝาก ฝากไปยังคนที่แจ้งความว่าจริงๆแล้วอยากให้ไปถอนอย่ามีเรื่องกันเลย คนบ้านเดียวกัน แล้วได้ยินข่าวว่าทางนี้ก็สนิทกับทางพ่อผัวแม่ผัว นะครับเห็นบอกเป็นรุ่นลูก จริงๆมันไม่ควรมันเรื่องลกสาร นะครับอย่าอย่าคือเรามาอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย เราต้องมีจิตใจที่หนักแน่นนะพี่นะ จำไว้นะเขาด่าเรานิดนึงไม่ใช่น้ำตาเราแตกจน ฉันอยากตายไม่ไม่ใช่นะ อยู่ดีๆมีคนมาด่าไอ้ทนายหัวโล้นนี่น้อยใจไปกระโดดภูเขาไอ้ไอ้ไม่ใช่นะคือ เรื่องที่อยู่ในนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องปรับจิตของคุณเองจิตอ่อนไม่ได้ ถ้าไม่เป็นความจริงอย่าไปสนใจมัน ปล่อยมันผ่านไป นะครับ นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวทุกคนออกไลฟ์สดไปอุ้ยไปหาทนายสมเกียรติดีกว่าเงินเก้าบาทกล้วยหวีเดียวก็รับทำคดีแล้ว
ครับ
กล้วยเต็มบ้านแน่นอนครับรับรองได้กล้วยเต็มบ้านนะ
จำไม่จำไม่ได้
นะอ่ะช่วยนะยายเนอะ เดี๋ยวเรียกยายไม่เรียกป้าเนอะ ผมเพิ่งทราบว่าฉลองวันเกิดไปอายุห้าสิบหกปี
อืม ยายก็คือยายเขาเรียกยายหมด
นะ ยายนะ
อืมเรียกยายแล้วเขารู้ในโซเชียลยาย
จริงๆจริงๆอายุรุ่นพี่สาว
ครับ
รุ่นพี่สาวผมเพราะพี่สาวผมปีนี้อายุหกสิบเหมือนกัน อ่านี่นี่ถือว่ารุ่นพี่สาว อ่า ก็โอเคนะฮะก็โอเคนะจริงๆผมดูแล้วยายจำลองเองก็ไม่ได้มี ในการไลฟ์สดผมดูอยู่มันก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรกับใครไอการด่าทอกันเวลาใครแพลมเข้ามาบางทีผมก็เป็น ถ้าทุกคนฟังดีๆบางทีผมก็เป็น มีใครจัดไลฟ์สดแล้วไม่เคยสะบดบ้าง มีไหม เคยสะบดไหม
ทำโมนุ่มนะ
ครับ
หมอหนุ่มเคยสะบดไหม
เอ็มเดอร์เอ็มเดอร์เคยไหมเอ็มเดอร์
อย่าบอกบ่อยเลยนะ
ครับ
คือนี่แหละคือตัวตนถ้า
หมอหนุ่มนี่
ครับ
ถ้าคุณอยากรู้จักเจ้าของช่องแบบมีตัวตนจริงๆต้องปล่อยให้เขาทำตัวตนของเขา
ขึ้นขึ้นหน้าหนึ่งครับ
ผมก็สามารถเฟกได้สวัสดีครับผมทนายสมเกียรติรูปหล่อครับ มัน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 ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
บ่
คนเรา
มันไม่ใช่นะ
แมน
มีอารมณ์ทุกคนนะครับ
มันบ่แมนเนาะ
คือการแสดงก็คือการแสดงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการรู้จักยายจำลองตัวจริง คุณต้องไปนั่งส่องก็แบบนั้น อ่าอยากรู้สมเกียรติตัวจริงก็มานั่งส่องเหมือนกัน แต่ถ้าการรู้จักสมเกียรติตัวปลอมผมสามารถทำให้ท่านเห็นได้แบบตัวปลอม นะนั่นนะฮะเนาะเพราะนั้นเอาละ
ครับ
เป็นอันเสร็จพิธีไหว้เจ้านะครับ
โอ้ยเจ้า
เชิญ นะผมรับไว้นะครับผมรับไว้เป็นค่าจ้างนะครับอันนี้ค่าจ้างนะครับค่าจ้างนะครับไม่เป็นไรและเงินอีกเก้าบาทผมรับเรียบร้อยแล้วนะครับเออ ทำให้ครับทำให้ครับ
คนเราก็ไม่ใช่ป้าจุป้ากวนนะถ้าเข้ามาแย่บ่อยๆปุ๊บคนเราก็มีอารมณ์โมโหกันทุกคนนะ
เพราะว่ายายจำลองเป็นสหายลุงพล ใช่ไหม
เราก็ต้อง อยู่ใน ไม่พลาดพิงคนที่สาม
จำเอาไว้นะครับเวลาใครไลฟ์สดแล้วคุณแพรมเข้าไปหาเขาเองนี่คุณโทษเขาไม่ได้นะครับ
ครับเข้าไปแย่นะครับ
จริงๆนะผมพูดจริงๆนะอย่างเช่นผมกำลังไลฟ์สดอยู่มาด่าผมก่อนหรือว่ามามาใช้คำที่เป็นการส่อเสียดผมก่อนเนี่ย
ครับ
การที่ผมตอบโต้กลับไปถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์นะครับ แต่ในมุมกลับกัน ถ้าพี่ไลฟ์อยู่ผมเข้าไปด่าพี่ในไลฟ์เลยเนี่ยโอเคผมผิด แต่ถ้าพี่ไลฟ์อยู่ผมดันแพมเข้าไป แล้วผมไปพูดเหน็บคุณก่อน
ทนายขออนุญาตครับ
คุณก็เลยสวนกลับ
ทนายครับ
อันนี้คนละเรื่องกันนะครับคนละอย่างกันนะครับ
ครับผม ทนายครับขออนุญาตครับ
อ่า
คอมเมนต์คือเข้ามาด่าหมอหนุ่มสามพันคอมเมนต์เนี่ยคุณจะทำไงครับ
ก็ด่ามันกลับ
อ๋อครับ
เราไม่ผิดนะเขาด่าเรา
โจ้
ครับผม
ก็ด่ามันกลับ
ของโจ้หมุนเขาบอกว่าหมุนตกไปแล้วของโจ้อะมันหมุน
ครับผม
คุณเห็นไหมเวลาเขาเขาเหน็บแนมทนายสมเกียรติ
ทำไมทำไมเลยมันหมุน
โจลงโจลงแล้วขึ้นใหม่
โจ้ลงเขาบอกอยู่เนี่ยโจ้อีตรงนี้มันไม่มันเห็นไม่เป็นไรแต่ที่อ่านนะมันจะหมุน
ไอ้หัวโล้นไอ้เส้าหลิน เอ่อสมเกิก อะไรวะ เยอะแยะหมดเลย
ไม่โจลงแล้วขึ้นใหม่เมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่โจ้ต้องดูที่อ่านมันจะหมุนเนาะ
คำถามคือว่า ผมมีปัญญาไปแจ้งความมันหมดไหม
อ๋อ
ครับโจ้ขึ้นใหม่
แต่ในกรณีของคุณกยสิบห้านี่มันเกินเหตุไปหน่อยคือ
แค่บอกแล้วนะ
ครับ
เอารูปผมไปขึ้น
คนที่พอวิวสวัสดี
อ๋อ
ไอ้อย่างนั้นไม่ต้องพิสูจน์ มาได้เลย แต่อยู่ดีๆอย่างเช่นยายจำลองบอกว่ายายจอยายกอยายขอ
ซีทุกคนหมอหนุ่มก็
อาจจะมียายกออยู่ในหมู่บ้านกกอกก็ได้
ค่ะ
มันไม่จำเป็นต้องคิดว่าเป็นตัวเราสิอย่าไปคิดว่าเป็นตัวเราสิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวโจ้กำลังพิมพ์อยู่นะ
นะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้
เขาบอกว่ามันตกไปแล้วโจ้มันหมุนจ่นตกไปแล้ว
เอ อเป็นการเข้าใจของคุณเองเท่านั้นเองเรื่องของคุณ ซึ่งเดี๋ยวยายก็จะมีพยานไป ไปเบิกความ นะครับเพราะฉะนั้นการเล่นโซเชียลต้องรู้กฎหมายมันหน่อยนึงนะ
ขึ้นใหม่เลยหนูขึ้นใหม่เลย
และต้องรู้เทคนิคมันนิดนึง
เขาบอกมันหมุนจนตกไปแล้ว
จะได้ไม่ต้องไปหมิ่นประมาทใคร ไปรับหรือยัง
ขึ้นอะไรอะ
รับแล้วนะเออ
ขึ้นเมื่อกี้นี่เหรอ
รีอาจะตรงนี้ใช่ไหม จะตรงนี้ไหม อ๋ออ๋อคุณไปมอบตรงนั้นกัน เดี๋ยวก็จะไปมอบซองนะครับ มอบซองของรีอานะครับของของคนบางคนที่ยังไม่ได้มาเอาแล้วเมื่อกี้ แม่ชื่อแม่แม่แม่มีไหม
แม่ผู้ใหญ่
ไม่มี
เดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตัวกระเป๋าให้ เอฟ ซี
คุณเปลี่ยนนะครับ
เอ๊ะแม่ผู้ใหญ่ครับถามนิดนึงปกติตอนนี้ที่เห็นบอกว่ามีจดหมายจากทางอำเภอที่รำได้ใช่ไหม แต่เมื่อกี้เมื่อเช้าผมเห็นไอ้มีการประกาศกฎหมายว่า
โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ
พื้นที่เสี่ยงสูง
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ของบ้านเรานี่ไม่ใช่พื้นที่เสี่ยงสูง